สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับพบกับรายการโน้ตบุ๊กทุกวันนะครับหรือว่ารายการ Notebook IT มีทุกวันก็ได้นะครับก็จะเป็นรายการที่ผมจะมาชวนพูดชวนคุยนะครับแนะนำเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กใหม่ๆที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจนะครับก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมาจากโน้ตบุ๊กนะครับประเภทนู้นประเภทนี้หรือว่าโน้ตบุ๊กแบรนด์นั้นแบรนด์นี้นะครับเรียกว่าอาจจะเป็นโน้ตบุ๊กที่ใหม่จัดๆยังไม่ขายนะครับหรือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ขายมาสักพักแล้วแต่ว่าช่วงนี้ราคาดีสเปคได้น่าซื้อก็จะมาชวนคุยกันนะครับสำหรับในวิดีโอวันนี้นะครับก็จะถึงที่ถึงคราวของแบรนด์ ASUS กันอีกแล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่ผมพูดบ่อยมากๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าอะไรหรอกนะครับคือสินค้าเขาค่อนข้างลายเขาเยอะ ก็เลยมีเรื่องให้พูดเยอะนะครับโอเคนะครับสำหรับตัว ASUS Vivobook ก็ถือว่าเป็นหนึ่งซีรีส์ที่จัดเต็มเลยเรื่องของรุ่นย่อยเยอะมากๆนะครับ 14 นิ้ว 15 นิ้ว 16 นิ้ว มี S ไม่มี S จอ OLED ไม่ OLED มีการ์ดจอแยกไม่มีการ์ดจอแยก สเปค Intel สเปค Intel มีการ์ดจอแยก NVIDIA สเปค Intel มีการ์ดจอแยก Intel สเปค AMD มีการ์ดจอแยก NVIDIA นะครับแล้วก็มีราคาตั้งแต่หลักหมื่นคือหลักหมื่นบาทนะจนไปถึง 60,000 ก็มีก็ตัว Pro นะครับตัวนั้นโอเคสำหรับวันนี้มันก็จะเป็นโน้ตบุ๊กในสายนะครับ Thin and Light กับรุ่น Vivobook S15 OLED แน่นอนจอเป็น OLED นะครับสเปคเองเนี่ยเป็นตัว Core i5 13500H มี Core i7 13700H มี Core i9 13900H ก็มีให้เลือกนะครับแรงลื่นตามสเปคตามงบเลยได้ Intel EVO Platform ด้วยก็คือมั่นใจเลยเรื่องของความแรงความลื่นประสบการณ์ใช้ในรวมนะครับจอสวยแบตนานร้อนน้อยอะไรก็ว่าไปการเชื่อมต่อนะครับและถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ได้ Intel EVO ที่มีการ์ดจอแยกที่ผ่านมาโน้ตบุ๊กที่เป็นแบบมีการ์ดจอแยกเมื่อไหร่ก็จะไม่ได้ Intel EVO นะครับคือไม่ว่าอะไรก็ตามแต่จะไม่ได้อาจจะด้วยเรื่องของตัวแบตเตอรี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าในวันนี้ตอนนี้การ์ดจอ Intel เขานี่การ์ดจอแยก Intel ARC A350 ทำให้มันเป็นโน้ตบุ๊กสาย Content Creator แหละได้สเปค CPU แบบรหัส H แบบ Gaming มีการ์ดจอแยกด้วยก็คือมันไงก็แรงกว่า On Chip Iris Xe อยู่แล้วเล่นเกมได้ทำงานก็ดีสามมิตินะครับ น้ำหนักเบาแค่ 1.7 กิโลกรัมเท่านั้น เฮ้ย ถือว่า น่าสนใจนะ ผมว่าราคาเริ่มต้นก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทขึ้นไป รอลุ้นขายไทยอีกทีหนึ่ง ก็เอาใจช่วยว่าต้องเข้าไทยนะครับ มา ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ชวนคุยกันได้เช่นเดิม ทุกๆ engage มี เรียกว่ามี value กับผมมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์ Official ของเขาแหละที่เพิ่งจะเปิดตัวไปได้ไม่กี่วันนี้นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยจะมีอยู่หลายสีเลย เรื่องชื่อสีผมขอละเอาไว้ก่อนแล้วกัน ผมจำได้แต่ Midnight Black ก็คือสีดำตัวนี้ ที่ผมเข้าใจว่าสีนี้เข้าไทยแน่นอนชัวร์ๆนะครับ ดีไซน์กันก่อนแล้วกันนะครับ ดีไซน์ก็ ตัวเครื่องก็ทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยตลอดทั้งชิ้นแหละ ผมเข้าใจว่าฝาหลัง palm rest นี่ใช่ ส่วนด้านล่างก็อาจจะเป็นพลาสติกเหมือนด้านล่างตัวเครื่องอะนะ ฝาหลังก็ตามสไตล์ของ ตัว Vivobook เขานะครับ จะเป็นลักษณะของเพจโลหะ นูนขึ้นมา แล้วก็บ่งบอกถึงชื่อรุ่นต่างๆ แล้วก็คอนเซปต์ต่างๆนะครับ สัมผัสก็เป็นแบบผิวพ่นทราย ดีเลยแหละ คือดูดีเกินราคามากๆเลย shape ด้านข้างนะครับ ก็เห็นว่าลักษณะมันจะเป็นลิ่มก็คือจะมีส่วนที่หนา แล้วก็ส่วนที่มันบางที่สุด ขอบหน้าจอก็บางเฉียบ นะครับ ด้านบนก็เป็นกล้อง Full HD Webcam ไว้วิดีโอคอลประชุมออนไลน์ ไมโครโฟนแบบคู่นะครับ มุมทดลงมานะครับ มองลงมาก็จะเป็นลักษณะคีย์บอร์ดแบบ Full Size มี character ชัดเจนก็คือปุ่ม ESC เป็นสีส้ม แล้วก็ปุ่ม Enter ก็จะเป็นขีดๆเหมือนแบบรอยบากตรงนั้นนะครับเป็น character ของ Vivobook เขาอยู่แล้วนั่นเอง มี numpad มาให้ นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยกับ ฟังก์ชันในการใช้งาน แล้วก็ปุ่มต่างๆ คีย์บอร์ด touchpad ก็ขนาดใหญ่เรื่องของตัว Eagle Sense ของเขาอะนะลำโพงก็เป็น Harman Kardon 2 วัตต์ 2 ตัว นะครับ อันนี้มุมด้านข้าง จะเห็นตัวพอร์ตต่างๆด้วยนะ มี Thunderbolt 4 แน่นอนอันนี้นะครับ แล้วก็พอร์ต HDMI USB Type A มีมาให้ เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องของพอร์ต สามารถกางหน้าจอได้ 180 องศานะครับ ก็ถือว่าดีเช่นเดียวกัน สัมผัสโดยรวมคือ ดูดีแหละ นะครับ อันนี้ด้านข้างอะนะ อ่ะ ถ้าเห็นตรงนี้ก็พูดเลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นช่องต่อหูฟังและไมค์ นะครับ Thunderbolt 4 นะครับ 1 พอร์ต Full Function USB Type A HDMI แล้วก็ช่องต่ออะแดปเตอร์ อีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ยังมีแอบนิดนึงอะครับ กักไว้นะครับเป็น USB Type A 2.0 1 ช่อง แล้วก็มีไฟ Indicator บอกสถานะการทำงานของตัวเครื่อง แล้วก็มี เรียกว่า ช่องระบายความร้อนอยู่นะครับ สีอื่นๆ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามันชื่อสีอะไรก็สวยไปอีกแบบหนึ่งสำหรับตัวฟีเจอร์ก็ถือว่าเป็นหน้าจอ 15.6 นิ้วที่ได้ความละเอียดเป็น 2.8K ก็คือ 2880 คูณ 1620 พิกเซล ratio เป็น 16:9 ก็ยังถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่เป็นหน้าจอ 16:9 อยู่นะ บางคนก็อาจจะแบบชอบ หรือว่ามันดูลงตัวกับคอนเทนต์ที่เขา consume มากกว่า อย่างเช่นการดูหนังที่เป็นจอ 16:9 อันนี้ก็ตอบโจทย์กว่านะครับ มันจะได้ไม่มีขอบไง บนล่าง มี refresh rate 110 Hz ก็ถือว่าลื่นไหลกว่าจอทั่วไป ในการ scroll Facebook scroll เอกสารก็ถือว่าดีเลย มีค่าขอบเขตสี P3 นะครับ 100% ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเสพหรือว่าในการสร้างงานนะครับ Delta E ค่าเคลื่อนต่ำกว่า 2 ความสว่าง 600 nits ถือว่าจอสู้แสงแน่นอน Windows 11 Home อยู่แล้วเมื่อขายไทย CPU ก็มีทั้งตัวนั่นแหละบอกไปแล้วนะครับ i5 i7 แล้วก็ i9 13900H การ์ดจอก็มีทั้งแบบ on board Iris Xe Graphics หรือว่าเป็น ARC A350 ก็มีเหมือนกัน มีเรื่องของระบบความร้อนนะครับ ASUS iCool Thermal Technology ก็รองรับตัว TDP ตัว CPU เนี่ย 45 วัตต์ด้วยกัน แบตเตอรี่ 75 วัตต์อาวนะครับ แล้วก็มีเรื่องของตัว SSD Gen 4 1 เทราไบต์สูงสุด อาจจะเป็น 512 1 เทราไบต์ส่วน RAM เองก็ up to ก็แค่ 16 กิกอะเนาะ อาจจะมีสเปค 8 กิกหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ผมคิดว่าซาปาในไทยน่าจะเป็น 16 กิกเท่านั้นนะครับ 16 กิก on board มา LP DDR5 นะครับ 4,800 MHz ความบาง 17.9 บางมากนะครับ น้ำหนัก 1.7 กิโลกรัมก็เบามากเช่นเดียวกัน มีเรื่องของ hinge ที่สามารถกางได้ 110 องศา เผื่อไว้ present งานกับฝั่งตรงข้าม มี ASUS Anti Microbacteria Guard ด้วยก็คือมีสารเคลือบเอาไว้ทำให้แบคทีเรียไม่เติบโตได้ง่ายบน palm rest แล้วก็ชุดคีย์บอร์ดนะครับ มีเรื่องของตัว ASUS EcoSense Keyboard ที่บอกไปแล้วว่าให้ประสบการณ์ใช้งานในการพิมพ์ได้ดีนะครับ มีตัวเครื่องแบบโลหะนะครับ มี military grade ด้วย ทนทานต่อการตกกระแทกฝุ่นละอองของความชื้นนะครับ เว็บแคมเป็น Full HD บอกไปแล้วนะครับ มีเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ ปรับแสงตามสภาพแสงอัตโนมัติด้วย Smart Amp ตัวเพิ่มความดังของตัวลำโพง มีเรื่องของตัว Dolby Atmos ก็คือจะเป็นเรื่องของระบบเสียงที่รองรับกับอุปกรณ์บางอย่างในการใช้งานเรื่องของเสียงที่ให้ประสบการณ์ใช้งานที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยววิดีโอมาดูกันอีกทีหนึ่งออกได้รางวัลด้วยนะ Red Dot Winner นะครับ นี่คือสเปคเต็มๆของเขานะครับ ก็ได้บอกหมดแล้ว อาจจะมีเพิ่มเติมคือตัว Wi-Fi 6E และก็ย้ำอีกทีหนึ่ง มันเป็นโน้ตบุ๊กที่มีเป็นโน้ตบุ๊กสเปค Intel ที่มีการ์ดจอแยกเป็น Intel และได้ Intel EVO ไม่ธรรมดา นะครับ อยากทดสอบตัวจริงเลยอะว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับ รองรับการทำงานแบบ Multitasking ได้ ตัดต่อวิดีโอไป ค้างเอาไว้ เปิดวิดีโอคอล เปิดกราฟ present งานนะครับ แล้วก็เปิดวิดีโอดูไว้ด้วย ไว้แชร์หน้าจอทำได้กับ CPU Hybrid Core ในยุคนี้ของ Intel เขาไม่ว่าจะเป็น Core i5 Core i7 Core i9 เลือกได้ตามงบได้เลยนะครับ แน่นอนเมื่อเทียบความแรงกับ CPU Gen ก่อนๆ หรือว่า Gen ปัจจุบันกับ i7 กับ i9 แน่นอน i9 ก็แรงสุดนะครับ ใส่เป็น i23 พันหมื่น 15,000 น่ะ ประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับการ optimize ของแต่ละเครื่อง บางเครื่องถ้าเป็น gaming ก็อาจจะแรงกว่านี้อีกนะครับ พัดลมนะครับ ก็เรียกว่าเป็นแบบ87 ใบพัดเหรอ มี2 heat pipe เหรอ มีพัดลมเป่าออกสองทิศทาง แต่พัดลมแค่1ตัวนะ เข้าใจว่าน่าจะเอาอยู่หรอมั้ง ดูดลมเย็นและเป่าลมร้อนออกทางด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างอีกหนึ่ง สามารถทำงานได้เงียบในโหมด Standard ก็คือต่ำกว่า 38 เดซิเบล หรือว่าบางทีก็คือว่าถ้ามันไม่ร้อนเลย พัดลมไม่หมุนก็ได้ ก็คือ 0 เดซิเบลนะครับ หน้าจอ นี่บอกไปแล้วว่ามัน perfect แค่ไหน ทั้งตัวความละเอียดนะครับ resolution refresh rate แล้วก็ค่าสี ดีเลยแหละ perfect นะครับ กล้าพูดเลย เรื่องของตัวสีสันตัวเครื่อง Midnight Black นี่บอกไปแล้ว ผมว่าก็สวยดีนะครับ Cooler Silver เอ้ย Cool Silver นะครับ ก็ดูสว่างสดใสดีนะครับ Solar Blue ก็ดูโดดเด่นไปอีกแบบหนึ่ง Cream White แม่มันก็ดูน่ารักน่าชังเนาะสีนี้ เอ้ย เหมือนที่เปิดเนี่ยตรงเนี้ยที่มันยื่นออกมา ถ้าเป็น Solar Blue กับ Cream White จะเป็นสีส้มด้วยเว้ย ส่วนด้านล่างนะครับ ที่เป็นยางรองจะเป็นสีส้มเหมือนกัน ทุกตัวทุกตัว เป็นสีส้มหมดเลย อันนี้ก็พวกหน้าจอไม่ใช่หน้าจอกลางหน้าจอนะครับ น้ำหนักความบาง ดูก็ดูสวยดี ดูวัยรุ่นดี ดูทันสมัย อ้าว มีfingerprint ด้วยที่ปุ่ม power นะครับ มีเรื่องของตัว privacy webcam ด้วยก็คือไม่ใช้ก็เลื่อนปิดไป ใครก็มาดูเราไม่ได้นะครับ ไม่แอบส่องเราไม่ได้ แบตเตอรี่ 75 วัตต์อาวผมก็เข้าใจว่าถ้าตามผ่านมาตรฐานตัว Intel EVO เนี่ย มันก็ต้องใช้แบตเตอรี่ได้ก็คือ 8 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จไฟกลับได้ไวด้วย Fast Charging ชาร์จไฟ 49 นาที แบตกลับมา 60% แล้วก็ Type C ก็รองรับการชาร์จไฟกลับด้วยนะครับ มี AI เรื่องของตัวเว็บแคมแล้วก็ตัว ลำโพงตัวใหม่ ในการวิดีโอคอล แล้วก็นี่คือพอร์ตเชื่อมต่อของเขานะครับ ก็ถือว่า ครบถ้วนครบครันประมาณหนึ่ง ถ้าจะมองว่าเป็น Creator Notebook ตัวจริงเลยขนาดนั้นก็อาจจะไม่ใช่ เพราะเราเองก็ต้องพก ตัว SD card reader แบบ hub อยู่นะครับ แบบ hub ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบแยกก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้าผมแนะนำก็คือว่าซื้อทั้งทีเนาะซื้อเป็น hub ไปเลย มันก็ใช้งานได้หลากหลายกว่า ขยายการเชื่อมต่อได้มากกว่า นะครับ หมดแล้วอ้อเสียงเป็น WS Mod อันนี้นะครับลำโพงก็ถือว่าดีแหละ ประมาณนึง Military Grade นะครับทนทานหมดแล้วตัวอื่นเป็นซอฟต์แวร์แล้วนะครับ สเปครายละเอียดนะครับ พามาดูกันอีกทีหนึ่งขออนุญาตขยาย เขาจะแบ่งเป็น 2 รหัสแหละนะครับ ก็คือเป็น K5504 VA กับ VN เข้าใจว่า VA ก็คือการ์ดจอ on chip VN คือการ์ดจอแยกนะครับ สีสันมีเหมือนกันหมด ทำไมต้องเรียงสับกันด้วยวะ อ่ะ เอาว่าเข้าไทยไม่รู้จะเข้าสีไหน เข้าใจว่า Midnight แหละ Midnight Black คือลุ้นสุดนะครับ CPU i5 i7 i9 ตามนี้แหละนะครับ มันเรียงขึ้นบนลงล่างล่างขึ้นบนเว้ยหรือเปล่าวะ เอาไม่หรอกสลับกัน การ์ดจอ on chip กับไม่ on chip นะครับ ก็จะเป็นแบบ RAM 4 กิก ของตัวการ์ดจอแยกนะครับ A350M หน้าจอจริงๆก็มีตั้งแต่ออปชันที่เป็น Full HD 2.8K ก็มีนะครับ จอ sRGB 100 ก็มี ก็ลุ้นว่าเข้าไทยเป็นจอ OLED ก็แล้วกันจบๆไป RAM 8 GB 16 GB on board นะครับ SSD 512 256 นะครับ หรือถ้าตัวเริ่มต้นจริงๆ จะมี 256 เอ้ย ขออภัย SSD จะมีให้เลือกตั้งแต่ 256 GB 512 GB แล้วก็1 TB เข้าใจว่าสเปคไทยเนี่ยจะมีแค่ 512 แหละ หรือว่า1 TB นะครับ พอเชื่อมต่อ ก็เล่าไปแล้ว คีย์บอร์ดมีระยะกดอยู่ที่ 1.35 มิล ก็ถือว่าดีประมาณหนึ่งนะครับ มีไฟคีย์บอร์ดด้วย เว็บแคม Full HD ให้ความคมชัดกว่าจอมากกว่าที่เป็น HD แน่นอน แบตเตอรี่น่าจะมี 2 สเปคกันเนาะ มี 75 วัตต์อาวกับ 70 วัตต์อาว น้ำหนัก 1.7 ความบาง 17.9 มิล เสมอกันเลย มี anti bacteria หมดแล้วนะครับ ถ้าขายไทยผมเข้าใจว่าน่าจะได้ ในส่วนของตัว Office แท้มาด้วย Microsoft Office Home and Student 2011 Word Excel PowerPoint ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องซื้อแยกมันเดินมาเรียบร้อย ซึ่งผมเองก็ได้เขียนข่าวเอาไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ตามลิงก์ สเปคที่ผมอนุมานคาดการเอาไว้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ คือถ้าราคาตัว i5 ตัวเริ่มต้น RAM 16 GB SSD 512 นะครับการ์ดจอ on chip น่าจะเริ่มต้นประมาณ 30,000 บาท 30,000 กว่าบาท แต่ถ้าเป็นตัวที่เป็น i7 13700H การ์ดจอเป็นการ์ดจอแยกด้วย ARC A350M RAM 16 GB SSD 512 ก็น่าจะได้เป็นราคา 40,000 หรือว่า 40,000 บวกลบแล้วกันนะครับ ปิดท้ายตัววิดีโอกันหน่อยดีกว่า เป็นวิดีโอ ก็เป็นแนวแบบแอนิเมชัน บ่งบอกตัวฟีเจอร์ต่างๆ หน้าจอ 110 เฮิร์ตซ์เป็นต้นนะครับ ก็ถือว่าจอ perfect แหละนะครับ ดีเลย CPU มันก็เป็น Core i9 สูงสุด มีการ์ดจอแยกด้วย ARC เป็น EVO อีก อันนี้เจ๋ง งานได้ 10 ชั่วโมง นี่โอเคไว้เลยนะ มีเรื่องของตัวนี่แหละนะครับ ปุ่มสีส้ม ESC นะครับ สีสวยเนาะ เข้าไทยก็น่าจะเข้าสีเดียวมั้ง อยากให้เข้าหลายสีจัง ทำได้ดีนะ อันนี้ตัวนี้ผมชอบอันนี้ ดูสแวกแก๊กดี อ้อ ดูแบบเอาใจวัยรุ่นน่ะ หรือว่าคนทำงานยุคใหม่อะนะ ประมาณนี้นะครับ นี่คือเป็นวิดีโอที่เขาแบบ ทำแอนิเมชันขึ้นมา คราวนี้มันก็จะมีวิดีโอที่เป็นแบบถ่ายจริง เครื่องจริงนะครับ ของทาง ASUS เขาเองทำเองเลย จะเป็นเรียกว่าทำเอานำในส่วนของตัว เจ้าหน้าที่เหรอนะของทาง ASUS เองเนี่ย ชื่อว่าอะไรนะ ไม่ใช่ชื่อสิ เรียกว่าตำแหน่งนะครับ Product Marketing Specialist นะครับ มาเล่าให้ฟังกัน ถึงฟีเจอร์ต่างๆ แล้วก็จะมี insert ตัว Animation เมื่อกี้นี้ด้วย สลับกับการถ่ายจริงเพิ่มเติม ก็เป็นอารมณ์แบบ preview แหละนะครับเนี่ย ถือสเก็ตบอร์ดไปด้วย การหน้าจอให้ดูนะครับ ก็ถือว่าเป็น production ที่ดีนะ ทำให้เราเนี่ยเห็นถึงแบบภาพจริงๆเนี่ยที่ไม่ใช่การ render ขึ้นมา ก็ภาพจริงถ่ายจริงก็ดูสวยดี แต่โอเคแหละ เหมือนเขาใส่เขาย้อมสีด้วยนะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ เขาย้อมสี เขาเกลี่ยสีอ่ะ ฉะนั้นเรื่องของอุณหภูมิสีก็อาจจะไม่ได้ตรงขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงแล้วแหละนะครับ ก็เหมือนกับเป็นการไปถ่ายที่สตูดิโอนะครับ แล้วก็ค่อยๆเล่า ขยายความไปแต่ละส่วนแหละ แต่ก็ถือว่าเป็นวิดีโอ official ของเขาไง ซึ่งแน่นอนเวลาเขาพูดก็มันก็ดีทั้งหมดแหละนะครับ ประมาณนี้ แต่ก็เนี่ยดูไม่น่าเบื่อนะทำให้แบบอย่างน้อยก็มี ตัวคนเป็นๆมาชวนคุยกันนะครับ ตัวนี้ก็จะพูดถึงตัวทั้งตัว 14 แล้วก็ตัว 15 ด้วยแหละนะครับ แต่ผมวันนี้ผมพูดตัว 15 อย่างเดียวก็พอ โอเค ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับ มีความเห็นอย่างไรนะครับ ชอบไม่ชอบกับตัว ASUS Vivobook S15 OLED ตัวนี้ ก็มาบอกกันได้ยังไงก็ลุ้นให้เข้าขายไทยเร็ว จะได้มีตัวเลือกเพิ่มเติมกับโน้ตบุ๊กจอ OLED สเปค CPU Gaming การ์ดจอก็มี การ์ดจอแยกนะก็มีและได้ EVO ด้วย ซึ่งเข้าใจว่าถ้าขายไทยจริงๆราคาน่าจะดีแล้วก็น่าซื้อ เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาคนทำงานเลย ที่อาจจะทำงานเป็นหลักเล่นเกมบ้างด้วยการ์ดจอแยกหรือว่าทำงานอย่างเดียวก็ได้ อาจจะเป็นงานสายมิตินะครับ โอเคสำหรับในวิดีโอวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อน AdminPong ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ไว้เจอใหม่ในวันต่อๆไป ขอขอบคุณและสวัสดีนะครับ